สบายดีพี่น้อง อี พี สองตอนนี้ก็เปิดภาพมาก็อยู่ตลาดนัดคลองจันทน์พี่น้อง อืม สาวอ้อมกับสาวคูณผมกำลัง เลือกเสื้อผ้าอยู่พี่น้อง คนก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย ผู้ ผู้มาผู้เมื่ออะไรพี่น้อง ตลาดนัดคลองจันทน์ เป็นเสื้อมือสองตัวละยี่สิบบาทตัวละสิบบาทพี่น้อง สาวคูณเพิ่นเลือก เพิ่นที่เลือกเอาให้น้องเพิ่นสาวอ้อม ตัวละสิบบาท ยี่สิบบาท ตัวละสามสิบบาทว่ากันไปอะไรพี่น้อง เป็นเสื้อมือสองพี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็ได้ สบายดีตอนแรงๆ
สิบบาทสิบบาทหนูดูก่อนเร็ว
สิบบาทพี่น้อง
ดูก่อน
ตลาดก็ใหญ่พอสมควรพี่น้องเอ้ย ตลาดนัด แถวแฟตคลองจันทน์ ที่เป็นกระบอกกระเป๋า
ได้นะคะ
ครับ
ดูก่อนได้นะ
เบิ่งไปยาวๆพี่น้อง เป็น รองเท้ามือสอง เป็นเสื้อมือสอง กระต่าย
เดี๋ยวมันมาเดี๋ยว
อืม
เอาปอนเร็วปอน
แครอทเกลือมันพี่น้อง มันต้องเรียกเกลือ แล้วแครอทเกลือมัน กระต่าย อันนี้จักเป็นหยัง บ่เคยเห็น ขนมใส่ใส่ไส้พี่น้อง เออพากันย่างเลาะเมื่อเลยพี่น้องเอ้ย ค่ำเลย บังขลามพี่น้อง บังละสิบบาท
ไก่ปลาต้าทะเลน้อยจังหวัดพัทลุงอย่าเบ้ จังหวัดพัทลุงชุดละสามสิบบาทอะไรครับเชิญทางนี้ครับ ไก่ปลาต้าทะเลน้อยจังหวัดพัทลุงชุดละสามสิบบาท
ห้าบาทเลยนะจ๊ะทุกฝั่งทุกเมนูเลยจ้าแวะได้เลือกได้ค่ะ ร้อยไหมจ้าสั่งได้นะคะ
อ่าสวัสดีครับแม่
สวัสดีครับได้อะไรกินครับอ้าวสาวๆเดินไปนู่นแล้วค่ะ จ้า
<laughs> เดินมาแล้ว
ปลาเผาจ้าอร่อย
ครับปลาเผาอร่อยนะ คนหัวจักกันพี่น้องเลย เฮ็ดงานนำ ที่แมวเลย เราใจดีพี่น้องเลย บางทีเราก็ให้ปลากินฟรี น้ำใจเรา
ที่ไซเลย
น่ารักพี่น้องเลยพอพัดลมให้มันอีก ขามป้อม ลูกใหญ่ขนาดพี่น้องเลย
สองสามลูก เลือกได้เลย ลองกินก่อนได้
ชาม ไม้ละยี่สิบบาท ถ้วย ถ้วยชาม รองเท้า เจ้าอ้อมซื้อรองเท้าให้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมันก็จ่ายตังค์ เท่าไรเนี่ย ห้าเก้าพี่น้อง พี่น้อง เขาก็ซื้อคู่หนึ่ง ไป ห้าสิบเก้าบาท กุญแจ อันนี้ห้าก็หอดครึ่งทางเลยพี่น้องเลย ไม่เอาก็ได้ แล้วก็แล้วก็รอห้องครึ่งทาง น้ำหมักตาลพี่น้องเลย แก้วหนึ่งยี่สิบห้าบาท นี่เลยพี่น้อง
จำไม่ได้ว่ามันคืออะไร
ซื้อกอก ข้าวต้ม บาทข้าวต้มนะ
ร้อยเดียวจ้า
ร้อยเดียว ไข่ไก่พี่น้อง
แม่กับไข่เหรอ
เออแลกกับกระดาษ
แยกทางแล้วป่ะเนี่ย เจ้าอ้อมกับเมื่อเลยพี่น้องแยกทางกันเลยพี่น้องเลย เมื่อ คอยกับเมื่อเจ้าอ้อมกับเมื่อ เอ๊ะแฟดพี่น้อง นี่จะรถพี่น้องเอ้ยสองฝั่งจอด เขา เสาในแพทเขาอยู่ในแพทพี่น้องแถวแพท แถวเสาแพทคลองจันทน์ อันนี้มันจะเป็นคลองน้ำพี่น้องเอ้ย เขาเอิ้น แพทคลองจันทน์ มีคลองน้ำ ถนนใหญ่พี่น้อง อันนี้เป็นเซเว่น เซเว่นเซเว่นสามเซเว่นครับ ไป เอาละพี่น้องที่ขอตัวจบคลิปไว้เท่านี้พบกันคลิปหน้ามักกะกดไลค์กดแชร์ให้พี่เด้อพี่น้องกดติดตามและพี่น้องสบายดีและสวัสดี